สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับ ซอยอ่อนนุช90 นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีทำการสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ เป็น Driver Rack 260 นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เป็น ลูกค้าน่าจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ว่ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่แถวแถวหนองแขมนะครับ ก็ได้สั่งเข้ามานะก็หลายวันนะครับ กว่าจะพูดคุยเรื่องสเปคดอกลำโพงกันได้ลงตัวนะครับ วันนี้ก็ได้ตั้งค่าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 10 preset นะครับ ในส่วนของ Driver Rack นี้นะครับ <laughs> ของเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ล็อตที่แล้วผมเอามาก็หมดไปแล้วนะครับล็อตนี้เอามาก็แบ่งมาได้แค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันหมดแล้วจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ของน่าจะเข้าน่าจะประมาณช่วงสิ้นเดือนนะสิ้นเดือนก็น่า วันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับ น่าจะสิ้นเดือนน่าจะเข้าอยู่นะครับ อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ ในส่วนของ preset นะครับ ลูกค้าก็จะได้ใบคุม preset แบบนี้ไปนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันในเพลงคาเฟอีนนะครับของหญิงลีศรีชุมพลนะครับ ของพี่หญิงลีนะครับของรถแห่ยักษ์ขาวรถแห่ยักษ์ขาวพนมซาวขอนแก่นนะครับ พนมซาวขอนแก่น ขอบคุณช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับขอยืมเพลงมารีวิวนะครับในส่วน power นะครับที่ใช้ขับก็จะเป็น Craft Audio นะครับ PV 13นะครับ ในส่วนดอกลำโพงก็จะเป็นดอก Sub Bass 15 นิ้ว double นะครับ ในส่วนของเสียงกลางนะครับ ก็จะเป็นดอก 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเลยนะครับ
อกหักอยากกินเหล้าเด้อกินกาแฟเสด็จตาสว่างซิงเกิลใหม่ๆจากพี่หญิงลีศรีชุมพลกันแล้วกันนะจ๊ะแค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดฮอดมันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอดยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการขอบคุณค่ะร่างกายต้องการคาเฟอีนใช่ไหมยังไงยังไงดีคิดสิคิดสิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้าอะไรดีนะมอคาซูก็เร่งอยากกินนะเรื่องปาท่องโก๋ปากซอยบางนาเฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟ เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีนขอบคุณค่ะ
เหรียญบาทคือหลายแต่เนาะเนาะ
รวยรวยรวย
เหรียญบาทกับเหรียญ5
เอาละ
บาทมาหลายแท้
นั่นลืมใจมาเนี่ย คิดเธอยังคิดถึงคอยอ้อมกอดฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่ายังมีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นดังอินโดฟี ร่างกายต้องการต้องการต้องการคาเฟอีนคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า ราบัสต้า อะไรอีกนะพอทานสเปรสยากินนะหรือปาท่องโกปากซอยบางนาเฮ้ยลาเต้ลาเต้คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ซอยซอย นกกระแตบินห่างไปบักยมคันเรามันขมก็กินนมนะจ้า
เอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินนะครับ ก็จะเป็นเสียงจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็น iPhone 7 นะครับ ก็อัดสดๆเลยนะครับ ก็จะได้ ไม่ได้มีการปรุงแต่งเสียงใดๆนะครับ ก็ อัดสดๆนะครับ จะได้รู้ว่าบรรยากาศเสียงที่มานะเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ EQ นะครับของเสียงที่มาจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะแฟลชไว้เลยนะครับ แฟลชไว้นะครับ เพราะว่าเวลาไปตั้งค่านะครับ เวลาไปตั้งค่าในส่วนของมิกเซอร์ของลูกค้าก็สามารถปรับแต่ง EQ ขึ้นได้อีกนะครับ ก็จะให้ได้ เพิ่มในส่วนที่ขาดหรือว่าเพิ่มในส่วนที่ลูกค้าชอบนะครับ ในส่วนนี้ผมตั้งแฟลชไว้ให้นะครับแต่ลูกค้าไปตั้ง เป็น ในความชอบของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ ในมิกเซอร์ของตัวเองนะครับ อันนี้ลูกค้าน่าจะใช้เป็นผมไม่รู้ว่าเป็นเครื่องไฟหรือเปล่านะครับ แต่เห็นลำโพงเป็น bandpass นะครับ bandpass เป็นตู้น่าจะกระแทกข้างนะครับ กระแทกข้าง 18 หูนะครับ ดอก P Audio นะครับเป็นรุ่น PCM 1818 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะรุ่น 1818 นะครับ เป็น จำได้ว่าเป็นรุ่น PCM นะครับของ P Audio นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับก็ขอ ให้ลูกค้าท่านนี้นะครับ มีงานเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการใช้งานนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ